มาเร็วพลทหารพลทหารมานี่เร็วพลทหารพลทหารมาเข้าแถวพลทหารมาเข้าแถว หยุดก่อนหยุดก่อนได้ยินไหมฮัลโหลเฮ้ยมีเสียงแล้วเว้ยมีเสียงแล้วเว้ยฮัลโหลฮัลโหล
ครับ เรียนครับ
มันต้องแบบนี้คุยกันหน่อยไปไปไปตามมาเร็วทหารทหารชื่ออะไรทหารชื่อโน้ตใช่ไหมเท่าที่พี่อ่านนะ
ครับ
พลทหารโน้ตอายุกี่ขวบ
10ครับ
10ครับเสียงไม่เข้มแข็งเลยขอเสียงเข้มแข็งกว่านี้
10ครับ
มันต้องแบบนี้10 ขวบอยู่ปอไหน
ป.4ครับ
ไม่ได้ยิน
ป.4ครับ
มันต้องแบบนี้เป็นทหารต้องอดทนเสียงต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้การที่เอาแชมป์ได้มันต้องฮึกเหิมเข้าใจไหม
โหลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับพี่
โอ้ยพูดเพราะจังเลยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไร
คนจังหวัดชัยภูมิครับ
โอ้ชัยภูมินี่อยู่ภาคไหนของประเทศไทย
ภาคอีสานครับ
โอ้ก็แสดงว่าพูดอีสานได้แม่นบ่
แม่นครับ
ขอสักคำหนึ่ง
เอาว่าอะไรครับ
เอาคำด่าสักคำหนึ่ง
แล้วพี่จะด่าคืนปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเด็กไทยไม่ด่ากันลงไหนลงไหน
เอา แล้วแต่พี่เลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอ๊คครับ
ชื่อโอ๊กนะลงไหนโอ๊ก
ลงพริกเหรอครับ
ลงพีคเลยเหรอได้อ่ะติ๊กเลยติ๊กเลยติ๊กเลยใครจะลงอะไรตรงไหน
บ้านใหญ่เลยครับ
บ้านใหญ่เลยนะโอ๊กอยู่ปออะไรโอ๊กโอ้โหคนอยากเยอะเลยอย่าตายกันนะทุกคนนะ
อยู่ป.4
อยู่ป.4นะคนมันไปไหนหมดคนโอ๊กโอ๊ก โอ๊กทำไมยืนนิ่งโอ๊กโอ๊กโอ๊กหลุด โอ๊ก ไม่โอ๊กจะไม่ตายโอ๊กไปไหน โอ๊กไอโอ๊กไอโอ๊กโอ๊กโอ๊กเอ้ย โอ๊กได้จากเราไปอย่างสงบ ไอ้มีคนจะยิงโอ๊กไม่ โอ๊กต้องไปตายไปช่วยโอ๊กก่อนทุกคน ไปช่วยโอ๊กก่อนโอ๊กโอ๊กโว้ย ฟื้นแล้วนะโอ๊กนะ เฮ้ยเพื่อนนอนตรงไหนพี่กำลังจะไปช่วย ฮัลโหล ใครดาววะเนี่ย พี่มาแล้วมาแล้ว โอ๊กโว้ยรีบกลับมาช่วยทีมก่อนโอ๊ก ฮัลโหลทุกคนมีใครยังอยู่ไหมทราบและเปลี่ยน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก กรุณาติดต่อมาอีกครั้งค่ะ ทุกคน เหงาจัด อีกคนอยู่มาช่วยยิงหน่อยฮัลโหลฝั่งนี้มีคนฝั่งนี้มีคนตายแล้วอีกตัวหนึงอีกตัวหนึงหมดแล้วกระสุนหมดขอกระสุนหน่อยทุกคน อ้าว ไม่ต้องห่วงขันเข้ามาขันเข้ามาทหารที่ดูแลอยู่ เอาละทหาร หันวิ่งแล้วยิงเลย มันไม่ตายบวกเลยจัดการมันฆ่ามันมันกำลังจะไปจุกเพื่อนฆ่ามันเลยอย่าไปกลัวมัน ตายมันตายหมดมันตายหมด ทหาร <laughs> เอ้า ไปแล้ว ทางไหนโอ๊กไอ้โอ๊กโอ๊กตายห่าเลยโอ๊กเอ้ยโอ๊ก สวัสดีคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะทั้ง3คนไม่ว่าจะมีใครได้ยินหรือไม่มีใครได้ยินก็ จงทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาตอนนี้เราเป็นผู้บังคับบัญชาเข้าใจไหม ตอนนี้ข้าไป10แล้วถ้ามั่นใจว่าอยากได้แชมป์จงตามตูดข้าพเจ้ามารับทราบแล้วยิงปืน1นัดถ้าได้ยินยิงปืน1นัดทุกคน แสดงว่าไม่ได้ยินไม่มีใครได้ยิน มันต้องแบบนี้ได้ยินไหมได้ยินใช่ไหมถ้าได้ยินยิงปืนอีกทียิงปืนอีกทีถ้าได้ยินยิงปืน แสดงว่าได้ยินมันต้องแบบนี้สิมาตามข้าพเจ้ามาตามพี่มาตามพี่มาทุกคนมา เก็บของก่อนเก็บของก่อนใครขาดแคลนอะไรเราต้องเก็บของก่อนที่จะตุนเสบียงไว้ให้พี่ถ้าเวลาพี่กระสุนหมดรีบทิ้งกระสุนให้พี่เลยเข้าใจไหมถ้ารับทราบยิงปืน1นัด <laughs> มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้แจมแจม <laughs> ยิงหนึ่งนัดมาเป็นชุดเลยตรงนี้มาโดนฟาร์มแล้วว่ะทุกคนมาแล้วพลทหาร พลทหารมานี่เร็วพลทหารพลทหารมาเข้าแถวพลทหารมาเข้าแถว หยุดก่อนหยุดก่อนได้ยินไหมฮัลโหลเฮ้ยมีเสียงแล้วเว้ยมีเสียงแล้วเว้ยฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินครับ
มันต้องแบบนี้คุยกันหน่อยไป ตามมาเร็วทหารทหารชื่ออะไรทหารชื่อโน้ตใช่ไหมเท่าที่พี่อ่านนะ
ครับ
พลทหารโน้ตอายุกี่ขวบ
10ครับ
10ครับเสียงไม่เข้มแข็งเลยขอเสียงเข้มแข็งกว่านี้
10ครับ
มันต้องแบบนี้10ขวบอยู่ป.ไหน
ป.4ครับ
ไม่ได้ยิน
ป.4ครับ
มันต้องแบบนี้เป็นทหารต้องอดทนเสียงต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้การที่เอาแชมป์ได้มันต้องฮึกเหิมเข้าใจไหมแล้วโอ๊กนี่เพื่อนกันปะเนี่ยโอ๊กที่หลุดไปเนี่ย
ไม่รู้จัก
มาแล้วพลทหาร ขึ้นรถ เดี๋ยว รถมันเด้า วิ่งเอาดีกว่าทุกคนดีที่สุดละพลทหาร ฮัลโหล มียากันกี่อันแบ่งด้วยพี่มี0
ครับ ผมมีสี่
แบ่งพี่2
ครับผม
ไม่ได้ยินตอบรับว่าไงนะ
ครับ
มันต้องแบบนี้กินข้าวยัง
ยังครับ
แล้วทำไมเสียงไม่เบเป็นทหารต้องกินข้าวให้ครบ5 หมู่เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไม่ได้ยิน
เข้าใจครับ
<laughs> เหลือ13 ตัวแล้วเดี๋ยวพี่ยิงทิ้งให้หมดเลย โอ้ยข้างหลังยิงมีคนข้างหลัง พี่กำลังไฟกับมันอยู่มันนอนหนึ่งมันดาวหนึ่งทุกคน ของกำลังเสริมด่วนทราบแล้วเปลี่ยน
มันจะมีทหารจริงอ่ะ
ตายละตายละเอามันมาอีกตัวหนึงเพื่อนมันกำลังมาอีกตัวหนึ่งเร็วๆรีบๆมาช่วยเร็ว เนี่ยสวยเก่งมากทุกคน มีอีกตัวหนึงมีอีกตัวหนึงกำลังด้อมๆมองๆข้างบน
รับรองครับพี่จริง
มาแล้วทหารหน่วยที่2ไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วยเห็นไหมตรงไอวอเห็นไหมตรงไอวอพลทหารโน้ตเห็นไอวอไหมถล่มไอวอมันเลยให้มันพังอ้าวมันหายไปไหนวะ
หมด
อันนี้ไงเจอมันแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยโดนตรงไหนกันโดนตรงไหนกัน
โอ้
โดนตรงไหนกัน
ผมไม่
กลางไว้กลางไว้ ยิงมันโยพี่ยิงมันโย พี่ยิงมันโยช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนมันจะตายแล้วโน้ตพี่มาช่วยแล้วดีนั่นแหละเดี๋ยวพี่ยิงคุ้มกันให้ปั๊มยาไปทุกคนนะ มันดาวมันไม่กล้าสู้กับพี่หรอก ดาวไปอีกหนึ่ง ดาวไปอีกสองข้างก้อนหินพี่กำลังจะไปฆ่ามันกำลังจะชุบกัน ตายหมด
ตายหมดเลย จริง
<laughs> อยากฆ่าทหารเหรอฮะ ฮะว่าไงพลทหารโน้ตพี่โหดไหม
โหดครับ
ไม่ได้ยินเลยเอาขอดังก่อนเด้โหดไหม
โหดครับ
มียากันไหม
เก็บวงบีแล้วพี่
เน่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 เอากับผู้กองมีสองอันนะมีสองอันใครเก็บได้เอาไปก่อน <laughs> ทิ้งไปละแบ่งกันใช้แบ่งกันใช้ปั๊มคนละอันทราบแล้วเปลี่ยนปั๊มคนละอันทิ้งไปให้สองอันน่ะปั๊มยาคนละอัน นั่นแหละเป็นทหารต้องแบ่งปันกัน ปั๊มยาปั๊มยาให้เตรียมพร้อมวงมาแล้วเราจะไปทางไหนเด้เราจะลงไปข้างล่างนะได้ยินไหมพลทหารตามมาพลทหารตามมาพลทหารโน้ตอยู่จังหวัดอะไร
ระยองครับ
โอ้ ระยองฮีใช่ไหมเขาพูดฮีกันไหมอะโน้ต
ครับ
อยู่ระยองเขาใช้สำเนียงแบบไหนลองพูดระยองให้ฟังหน่อยดิ
โอ้ อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้นะปกติพูดภาษากลางใช่ไหมฮี
ใช่
เขาไม่มีฮีลงท้ายเหรอ
อืม
มาแล้วพลทหาร
แล้วครับผมอยู่ไหน
เจอแล้วพลทหาร105ลอง152 นาฬิกาทราบและเปลี่ยน ยิงแล้ว ยิงแล้วเสาไฟเสาไฟหน่วยที่2ไปได้เดี๋ยวดูปีกให้ทราบและเปลี่ยน ตาย
ที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งแล้ว
เก่งมากพลทหารเจอกันใหม่ในศึกครั้งหน้าทราบและเปลี่ยน